หน่วยการเรียนรู้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม เรื่องระบบนิเวศทางทะเล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งกับบทเรียนวิทยาศาสตร์อันแสนสนุก วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศทางทะเลกัน ซึ่งระบบนิเวศทางทะเลนี้ ประกอบด้วยระบบนิเวศชายฝั่งทะเล และระบบนิเวศแนวปะการัง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่ระบบนิเวศชายฝั่งทะเลกันเลยนะคะ ชายฝั่งทะเลนับเป็นแหล่งที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น แพลงก์ตอนพืช สัตว์นานาชนิด หญ้าทะเล สาหร่าย กุ้ง หอย ปู ปลา พยูน โลมา และอื่นๆ ซึ่งสิ่งมีชีวิตดังกล่าวอาศัยทะเลและมหาสมุทรเป็นแหล่งอาหารในการเจริญเติบโตค่ะ ระบบนิเวศต่อมาที่เราจะมาดูกันคือ ระบบนิเวศแนวปะการัง Coral Reef หรืออุทยานใต้ทะเล ปะการังมีโครงสร้างหินปูนห่อหุ้มตัวที่อ่อนนุ่ม อาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม และสืบพันธุ์ด้วยการแตกหน่อเชื่อมติดกัน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ระบบนิเวศแนวปะการังนั้น เป็นแหล่งที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหาร ที่อยู่อาศัย และเป็นแหล่งอนุบาลตัวอ่อนสัตว์น้ำนานาชนิด กลุ่มปะการังสวยงามที่เรารู้จักกันดี ได้แก่ ปะการังเขากวาง ปะการังสมอง ปะการังเห็ด ปะการังต้นไม้ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างพื้นที่ระบบนิเวศทางทะเลกันนะคะ ว่ามีที่ไหนบ้าง ที่แรกที่เราจะไปดูกันคือ เกาะพะงัน เกาะพะงันมีพื้นที่แนวปะการัง 9.23 ตารางกิโลเมตร ซึ่งอยู่ในสภาพสมบูรณ์ปานกลาง จนถึงสมบูรณ์ดี จากการศึกษาพื้นที่ชายหาด พบสิ่งมีชีวิตที่อาศัยตามพื้นทราย ได้แก่ หอยฝาเดียว ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบมากที่สุด รองลงมาได้แก่ไส้เดือนทะเล ส่วนสัตว์หน้าดินที่พบได้แก่ หอยสองฝา กุ้ง ปู และหนอนถั่ว อยากรู้จริงๆเลยว่าปะการังที่พบในเกาะพะงันมีอะไรบ้างนะทำไงดี อ๋อ นึกออกแล้ว ไปถามพี่ยูเรนัสดีกว่าค่ะ
น้องๆครับ ปะการังที่เราสามารถพบได้ในเกาะพะงันได้แก่ ปะการังโขด ปะการังเขากวาง ปะการังดอกกะหล่ำ ปะการังดอกไม้ทะเล ปะการังโต๊ะ ปะการังผิวยู่ยี่ ปะการังสมองร่องยาว และปะการังดาวใหญ่
ที่ต่อมาที่เราจะไปดูกันคือ อ่าววกตุ่ม อ่าววกตุ่มมีพื้นที่ 3 ตารางกิโลเมตร มีลักษณะเป็นแหล่งหญ้าทะเลเชื่อมต่อแนวปะการัง พบหญ้าทะเล 5 ชนิดได้แก่ หญ้าคาชายทะเล หญ้าใบมะกรูด หญ้ากุยช่ายทะเล หญ้าชะเมาเต่า และหญ้าชะเมาใบมน เมื่อรู้ถึงพื้นที่ระบบนิเวศทางทะเลไปแล้ว ทีนี้เพื่อนๆพอจะยกตัวอย่างพื้นที่ที่ระบบนิเวศได้รับผลกระทบได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ปากน้ำตาปีนั่นเอง บริเวณปากน้ำตาปีนั้นมีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือ 1. การรุกล้ำชายฝั่งเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ 2. ขยะและน้ำเสียจากชุมชน 3. น้ำเสียจากภาคเกษตรกรรมที่พบมากที่สุด เพื่อนๆคงรู้จักภาวะโลกร้อนไม่มากก็น้อย แต่มีใครรู้บ้างไหมคะว่า ภาวะโลกร้อนนั้นส่งผลต่อระบบนิเวศทางทะเลอย่างไร ถ้าอยากรู้ก็ตามมาเลยค่ะ เริ่มแรกมาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ ว่าภาวะโลกร้อนส่งผลต่อประเทศของเราอย่างไร นักวิทยาศาสตร์ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่า ระดับน้ำทะเลอาจสูงขึ้นอีก 90 เซนติเมตร ในอีก 100 ปีข้างหน้า ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบทางด้านกายภาพ และชีวภาพหลายประการ เช่น ภาวะขาดแคลนน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และอุทกภัยที่ถี่ขึ้น และรุนแรงยิ่งขึ้นในพื้นที่ราบลุ่ม เมื่อพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของระดับน้ำในมหาสมุทรที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในบริเวณชายฝั่งของกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ทั้งยังมีความหนาแน่นของประชากรสูง และอยู่เหนือระดับน้ำทะเลเพียง 1 เมตรเท่านั้น ระดับการลุกของน้ำเค็มจะเข้ามาในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาถึง 40 กิโลเมตร ส่งผลกระทบรุนแรงต่อพื้นที่เกษตรกรรม ที่มีความอ่อนไหวต่อความสมดุลของน้ำจืด และน้ำเค็มในพื้นที่ นอกจากนี้ กรุงเทพยังเสี่ยงต่อความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำล้นตลิ่ง และอุทกภัย ซึ่งจะก่อความเสียหายกับระบบสาธารณูปโภค ที่อยู่อาศัยของคนจำนวนมาก รวมถึงผลกระทบด้านเศรษฐกิจที่จะตามมา ส่วนพื้นที่ชายฝั่งจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ประเทศไทยมีแนวชายฝั่งยาวประมาณ 2,490 กิโลเมตร อันประกอบไปด้วยพื้นที่เกษตรกรรม แหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ พื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว และที่อยู่อาศัย ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีต่อพื้นที่ชายฝั่งแตกต่างกันไปเป็นกรณี เนื่องจากประเทศไทยมีพื้นที่ชายฝั่งหลายแบบ เช่น พื้นที่ชายฝั่งที่เป็นหน้าผา อาจจะมีการยุบตัวเกิดขึ้นกับหินที่ไม่แข็งตัวพอ แต่กระบวนการนี้จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ส่วนชายฝั่งจากเพชรบุรีถึงสงขลา ซึ่งมีลักษณะชายฝั่งที่แคบจะหายไป และชายหาดจะถูกร่นเข้ามาถึงพื้นที่ราบริมทะเล ส่วนพื้นที่ป่าชายเลนจะมีความหนาลดลง และอาจถูกแทนที่ด้วยหาดเลน เนื่องจากพืชตายจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น แอ่งน้ำเค็มลดลง และถูกแทนที่ด้วยหาดเลน ในขณะที่ปากแม่น้ำจะจมลงใต้น้ำ ทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของพื้นที่ลุ่มน้ำข้างเคียง ทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำชายฝั่ง จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้น และอาจมีน้ำเค็มรุกเข้ามามากขึ้น นอกจากนี้ ระบบนิเวศทางทะเลก็นับเป็นอีกระบบนิเวศหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อน เนื่องจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น และอุณหภูมิผิวน้ำที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้พืชและสัตว์ทะเลบางชนิดสูญพันธุ์ การเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว ทั้งในฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน เรามาดูตัวอย่างสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่ได้รับผลกระทบจากความเป็นกรดเบสของน้ำทะเลกันนะคะ เริ่มจากพวกสร้างเปลือกหินปูน เช่นเม่นทะเล หอย ปะการัง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เพราะอะไรความเป็นกรดเบสของน้ำทะเลถึงส่งผลต่อกลุ่มนี้ เก่งมากค่ะ ที่กลุ่มนี้ได้รับผลกระทบนั้น เนื่องมาจากสมบัติของน้ำทะเลเปลี่ยนไป ส่งผลให้กระบวนการสร้างหินปูนไม่สามารถสร้างได้อย่างราบรื่นนั่นเอง ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ความเป็นกรดเบสของน้ำทะเลยังส่งผลให้ไส้เดือนทะเลเคลื่อนที่ช้าลง ส่งผลให้การสืบพันธุ์มีปัญหา รวมไปถึงการที่ไข่ของดาวทะเลไม่สามารถฟักตัวจนเจริญเติบโตได้ เนื่องจากไข่ที่ออกมาก่อนแม่ตายนั้นไม่สมบูรณ์ จากที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าผลกระทบที่เกิดจากความเป็นกรดเบสของน้ำทะเลนั้นมีหลายประการ ซึ่งสามารถแบ่งเป็นทางตรงและทางอ้อม ซึ่งผลกระทบทางตรงที่เห็นได้เด่นชัด คือสัตว์ทะเลบางกลุ่มไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ส่วนผลกระทบทางอ้อม คือปลาที่กินไส้เดือนทะเลเป็นอาหาร ไม่มีอาหารกิน ปลาที่ใช้ปะการังหลบภัย ไม่สามารถหลบภัยได้อีกต่อไป รวมไปถึงการที่แพลงก์ตอนพืชบางชนิดลดลง บางชนิดเพิ่มขึ้น เรื่องราวเกี่ยวกับระบบนิเวศทางทะเลก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคราวหน้าจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องติดตามกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ